สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้มาพูดคุยกันในเรื่องของพระราชบัญญัติการขุดดินและถมดินกันต่อนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยมีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเลยนะครับ เพราะเป็นผู้ที่จะต้องมีหน้าที่ในการรับแจ้งและการอนุญาตด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้เป็นเรื่องของการขุดดินที่ใกล้กับที่สาธารณะ จะมีวิธีการปฏิบัติอย่างไรสำหรับการขุดดินนะครับที่เป็นการขุดดินติดกับที่สาธารณะ ในที่สาธารณะเนี่ยจะต้องจัดทำราวกันตกติดไฟสัญญาณเตือนอันตราย ในกรณีที่พื้นที่ไม่มีไฟฟ้าให้ทาสีสะท้อนแสงตลอดระยะเวลาการขุดดินด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามข้อกำหนดในกฎกระทรวงกำหนดมาตรการป้องกันการพังทลายของดิน หรือสิ่งปลูกสร้างในการขุดดินหรือถมดินข้อ 10 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผู้ทำการขุดดินนะครับ ขุดดินติดกับที่สาธารณะ จะต้องจัดทำราวกันตก หรือติดไฟสัญญาณเตือนอันตรายเอาไว้ด้วยนะครับ